สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาดูพา tour ห้องเช่าใน singapore นะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ราคาเดือนละ 16,000 บาทนะครับ ว่าหน้าตา แล้วก็สภาพห้องจะเป็นยังไงนะครับ ที่ singapore นะครับโดยทั่วไป เป็นประเทศเล็กๆนะครับ แล้วก็ มีประชากรหนาแน่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่แฟลตนะครับ เสร็จแล้วแฟลตที่อยู่เนี่ยก็จะมี 2 ห้อง 3 ห้อง เสร็จแล้วเจ้าของบ้านก็จะแบ่งให้เช่านะครับ ซึ่ง ห้องเช่าก็อยู่ราคาแถวๆนี้นะครับ ก็คือประมาณ 15,000 หรือหมื่นกว่าบาทนะฮะ 15,000 ถึง 17,000 นะครับ ซึ่งก็อยู่ที่ว่าห้องจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สำหรับในแฟลตนี่นะครับ โดยทั่วไปก็จะมีห้อง master room 1ห้อง ห้อง master room ก็คือจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ แล้วก็จะมีห้อง common room 2ห้อง ห้อง common room ก็คือใช้ห้องน้ำรวมนะครับ อันนี้ผมจะพาไปดูสภาพห้องที่ผม เคยอยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะย้ายออกนะครับ ก็จะเป็นห้องที่โล่งๆ พาดูห้องโล่งๆว่า ราคา 17,000 สภาพเป็นยังไงนะครับ อันนี้นะครับสภาพห้องที่ผม อยู่นะครับ แต่วันนี้จะย้ายออกก็ เหลือแต่ห้องเปล่าๆนะครับ อันนี้นะครับสภาพห้องราคา 650 เหรียญนะครับ ประมาณ 15,000 16,000 นะครับ ก็จะมีพัดลมให้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีแอร์นะครับ เสร็จแล้วก็จะมี ตู้เก็บเสื้อผ้านะครับ แล้วก็มีโต๊ะ ทำงานให้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีเตียงนะครับ สภาพห้องก็จะเป็นที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นห้องว่างๆ เมื่อก่อนผมเช่าอยู่ก็ 650 เหรียญ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับเจ้าของห้องประกาศ หาคนเช่าใหม่ในราคา 700 เหรียญ 700 เหรียญก็ประมาณ 16,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้คือสภาพ ด้านนอกนะครับ สำหรับในราคานี้นะครับ สิ่งที่จะได้ก็คือ 650 เหรียญถึง700 เหรียญ 700 เหรียญเนี่ยนะครับ สภาพที่ได้ก็คือจะเป็นห้อง common room common room ก็คือใช้ห้องน้ำรวมนะครับ เสร็จแล้วก็ทำอาหารได้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องซักผ้าร่วมกันได้นะครับ อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งนะครับ แล้วก็ฟรีอินเทอร์เน็ต ฟรีน้ำไฟ อันนี้เป็นห้อง master room นะครับ เจ้าของบ้านอยู่ ซึ่งจะมีห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นห้องครัวนะครับ ก็จะมีตู้เย็นนะครับ ก็เก็บของเล็กๆน้อยๆร่วมกันได้นะครับ มีเตาอบไมโครเวฟนะครับ air fryer เตาแก๊สนะครับ sink แล้วก็มี cupboard ช่องหนึ่งให้เก็บของส่วนตัวนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมซักผ้านะครับ ก็จะมีเครื่องซักผ้า มีตู้น้ำเย็นน้ำร้อนนะครับ ซึ่งก็ใช้ร่วมกันระหว่างเจ้าของบ้านกับผู้ที่เช่าห้องอยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ที่คนที่มาเช่าอยู่ใช้ร่วมกันนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น มีฝักบัวนะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็เป็นมุมห้องรับแขกของเจ้าของบ้านนะครับ ก็จะมานั่งดูทีวีนั่งพักผ่อนอยู่มุมนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็เก็บของเรียบร้อยเตรียมที่จะมูฟออกนะครับ ก็เลยเก็บภาพมาฝากกันนะครับ อันนี้คือสภาพด้านนอกนะครับ บริเวณนี้นะครับรอบๆนะครับ ก็จะเป็นตึกหมดนะฮะเป็นตึกสูงหมด singapore นี่คือคนจะอยู่แฟลตอยู่คอนโดนะครับ จะไม่อยู่พื้นที่เรียบเหมือนบ้านเรานะครับ เพราะว่ามีพื้นที่น้อยแล้วคนอยู่กันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นที่พักอาศัยนะครับจะต้องสร้างเป็นตึกสูงเพื่อที่จะได้เพียงพอกับจำนวนผู้อยู่อาศัยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับบ้านเช่าใน singapore นะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ